มาออกแล้ว พิชิตศึกครับตามมาด้วยวันเฉลิม ขณะนี้พิชิตศึกวันเฉลิมเพชรยานันท์ผู้กองยอดรักและหยกมณี พิชิตศึกครับพิชิตศึก ตามมาด้วย วันเฉลิมผู้กองยอดรักแล้วก็เพชรยานันท์ ยังคงเหมือนเดิมครับขนาดนี้ พิชิตศึกยกมณีขึ้นมาเป็นตัวที่สองได้ในมาเรื่อยๆขณะนี้พิชิตศึกยกมณีวันเฉลิม พิชิตศึกครับยกมณีประกบขึ้นมาครับพิชิตศึกยกมณี ยกมณีขยับขึ้นมาไล่พิชิตศึกครับ ขณะนี้ พิชิตศึกยังมาเรื่อยๆครับตามมาด้วยยกมณี เพชรยานันท์วันเฉลิม